ชะเอมเถาหรือหมากหัวต่อ รากมีรสชุ่ม ใช้รักษาวัณโรค แก้ไอ แก้เจ็บคอ รากสด รักษาอาการเจ็บคอ รักษาอาการเบื่ออาหาร แก้อ่อนเพลีย หรือการตรากตรำทำงานหนัก แก้ปวดท้อง แก้ไอเป็นไข้ สงบประสาท บำรุงปอด เป็นแผลเรื้อรัง ระบบการย่อยอาหารไม่ดี หรืออาหารเป็นพิษ และรักษากำเดาให้เป็นปกติ เปลือกของรากมีสีแดง มีรสหวาน ใช้เป็นยาบำรุงกำลัง เถาทำให้ชุ่มคอและแก้เจ็บคอ ใช้เป็นยาบำรุงปอด ขับเลือดที่เน่าในท้อง รักษาพิษยาหรือพืชพิษต่างๆ ใบทำให้เสมหะแห้งและเป็นยารักษาดีพิการ ดอกใช้รักษาอาการคันและรักษาพิษฝีดาษ ผลมีรสหวานใช้เป็นยาบำรุงกำลัง และอาการคอแห้งทำให้ชุ่มชื่น ใบยอดอ่อน ฝักอ่อน รับประทานสุกกินเป็นผักจะมีรสหวานจัด